ก็รางวัลของผู้ชนะครับก็รับอัดฉีดครับ เดี๋ยวไปดูคนแพ้กันก่อนครับเดี๋ยวมาพูดกับผู้ชนะอีกทีหนึ่ง
มันหมดเลยไม่ไม่ยอมเตะขาเลยยกสองก็มีอาการนะ
นะ
ยกยกสองก็ล่อเล่แล้วก็จะไปแล้วเหมือนกันขาก็ขยิงก็ยิงแล้วยกสาม
ก็มาแทนทำได้ดีขนาดนี้ก็ถือว่าสุดยอดแล้วเหมือนกัน อ่ะเป็นไงมันหมดเลย
หมดถังเลย
งั้นถ้าซ้อมดีๆนี่มีโอกาสสู้กันได้เลยนะเพราะว่าเพราะว่า จะใช้คำว่าแบบเตะขามาเหมือนเขาจะยอมอยู่แล้วเหมือนกัน เออแต่ว่าพอเร่งเร่งเตะไปแล้วมันก็แบบ โอ้ลำบากเลย เออคือใช้คำว่าบนล็อกเขาก็มองเหมือนกันราคานี่มาเสมอเลยนะ อ่า แต่ว่าพอแบบ
เขาไม่จะไม่ลุกเลยตอนเขากระเท่าลุกเลย
เรายอมรับคู่ต่อสู้ก็อาจจะแข็งด้วยเหมือนกัน อ่ะเดี๋ยวให้พักก่อนพักหนึ่งโอ้โหน่าจะหมดเลยหมดเลย
หมดถังเลย
<laughs> หมดก๊อกเลย อ่า หมดหมดหมด โอ้อัดฉีดมาเป็นสิบ
เคยเคยเคยมีเซียนบนล็อกให้อาชีพเยอะขนาดนี้ไหมไม่มีนะน่าเสียดายมากๆเลยนะจริงๆนะ โอ้โห ถ้ามีแรงสักหน่อยเนี่ยไม่แน่นะเนี่ย ตัว
คือถ้ามีแรงผมว่าไม่ได้อัดฉีดถึงขั้นนี้หรอกเพราะว่าจะกินไปแล้ว <laughs> เออแต่ว่านี่คือแบบหมดจริงพี่เอ็มหมดจริง
ค่าตัวสองหมื่นเงินรางวัลห้าพันสองหมื่นห้า
อุ้ย ครับผม
อ่ะเดี๋ยวก็ให้ เจ้าซีต้าไปพักก่อนนะนี่ผู้ผู้ชกก็มาแล้วมาแล้วปลุกเสก
อ่ะนี่ผู้ชกมาแล้ว
เสกก็ทำท่าแย่ๆเหมือนกัน
อ่า โอเค บุกใส่ไปน้องชาย อ่ะน้องชาย คุยกันหน่อย เอาจริงลูกจังหวะเตะขาเนี่ย โดนไหมเจ็บไหม
เจ็บแล้ว
จี๊ดเลยนะ แต่อยู่ได้
นะ
เขาเรียกว่าใหญ่เอาอยู่หรือเปล่าอย่างนี้
ลูกที่ล้มนี่เอ๊ยยังไงจะลุกช้ามากเลย
<laughs>
ไม่
ก็หนักไปเลย
ลุกลุกเกือบไม่ไหวเลย
เจ็บ ข้างไหนข้างไหนขาข้างไหน
ข้างขวาข้างซ้ายข้างซ้าย
ข้างขวา อ๋อข้างซ้ายครับ
โอ้สุดยอดเลย เมื่อกี้ไปบนล็อกได้อาชีพเท่าไหร่ครับ
สี่หมื่นนะ
จากจากใคร
สี่หมื่นบาท
อ๋อบอลใต้
อ๋อบอลใต้ อ้าวไฟนี้มันยากมันง่ายตรงไหนน้อง ความยากของไฟนี้คืออะไรที่ผ่านมาได้เนี่ย
คือเตะขา
เตะขายากสุดแล้วดีที่ใช้คำว่าดีที่รอดมาได้
ครับ
โอ้โห อ่ะวันนี้อยากขอบคุณใครบ้างน้อง
กด
ทุกคนเลย
ไฟหน้านี่ต้องคิดว่าต้องซ้อมให้หนักกว่านี้แล้วใช่ไหม
ได้ครับ
ไม่งั้นซ้อมน้อยนี่เจ็บเยอะ
ต้องดีกว่าเดิม
<laughs>
ซีต้าวันนี้ไอ้
เอา
ท้ายวันนั้นเลยตอนที่โดนเตะเนี่ยตอนนั้นเนี่ยเราเป็นยังไงอ่ะ
ได้หรือพี่
มันสะดุ้งหยงสะดุ้งหยงเลยนะ
ครับ
ใช่ไหม
ครับ
แต่ว่ารอดมาได้เนาะ อ่า อ่ะ อันนี้เซต้า นี่คือเซต้านะครับชนะมาได้อ่ะเดี๋ยวคุยกับทางหัวหน้าหน่อยนึง
เสก
ปลุกเสกปลุกเสกนะครับ
โอ้โหวันนี้ วันนี้
โอเคเพื่อนๆเป็นกำลังใจให้คนแพ้ยินดีกับคนชนะครับมีน้ำใจเป็นนักกีฬาเพื่อนๆครับ อ่าเป็นกำลังใจให้น้องด้วย